ข้างเรา
วันนี้มาดูคนจับปลานะคะ ดูลูกสาว
แม่หนูอยากดู
ดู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  ดูคนจับปลาค่ะ โอ้ ดูปลาตัวเบ้อเร่อเลย กี่กิโลเนี่ย
เฮ้ยบาทแน่นอน เปียกเฮ้ย ได้แล้วปลาตาบอด ปลาตาบอด ปลาตาบอดได้แล้วตัวหนึ่ง
ร้อนไหมลูกสาว ดูสองสาวมาหาปลา
ปลามีแต่ตัวใหญ่ไปถ่ายเอาปลาถ่ายอะไรสองสาว
ถ่ายแล้วปลา
ปลาอยู่ในน้ำมันก็อยากลงปลาปลาโผล่มีใบกะโหลไหม
เห็นแล้วเมื่อกี้ปลา
ลาบะ ลาบะ เรียนจอด
นู้ไหม
เรียนจอดนะ เออได้
ดูปลาดูปลาดูคนจับปลาค่ะ
มาคุยแน่มาคุยแน่บอง มานั่งนี่มานั่งนี่เชียร์มานั่งนี่เร็ว นั่ง
อันนี้คนให้กำลังใจ กองเชียร์ให้กำลังใจคนดูคนหาปลา
หน้าบ้านเลย
โหวันนี้แดดก็ร้อนน้ำก็เยอะ เพิ่งได้ปลาตัวเดียว
ฉันรอคุณมาเมื่อไหร่จะโผล่เนาะแต่ไม่มีเพื่อนฉันก็ไม่ได้กับเขาหรอกไม่เห็นเลย
อะไรลูก
พี่เอ้ยอย่ามา
เดี๋ยวแม่ดูก่อน โอ้ รอบๆก็จะเป็นสวนยาง อายะโอ๊ย <laughs> โดน เดินดีๆลูกเดี๋ยวโดนน้ำ ได้แป๊บปะ
ก็เหยียบ
เดินดีๆ
ทำไมมีคนตั้งเยอะล่ะ
คนมาหาปลาลูก
ปลาเก็บ
<laughs> <laughs>
ของบ้านข้างล่างค่อย เอาตัวแม่งเลยตัว
ดูยังไม่ได้สักตัวเลย <laughs> โอ้ได้แล้วตัวหนึ่งตัวใหญ่มาก
นี่บัตรไม่รวยนี่ไตร อันเนี้ยกี่บาทกี่บาทนะมีตู้ปีนไปกิโลเลย
มองจะไม่เห็นแล้ว <laughs> โอ้โหดูคนวัน ดูคนเหอะป้า สระแถวหมู่บ้านค่ะ